คำว่าเจริญเจริญ ภาษาคนก็แปลว่าเจริญเจริญ ไปตามที่ต้องการ ตามที่คิดว่าดีคิดว่าสวยคิดว่าสนุกคิดว่าอบายเรียกว่าเจริญ ในภาษาคน แต่ในภาษาธรรมแท้ๆนี่แปลว่ามันมากกว่าธรรมดามันมากกว่าธรรมดามากจนเป็นบ้าก็เรียกว่าเจริญเหมือนกัน นี่คำว่าเจริญเจริญเนี่ย ในภาษาไทยเราใช้กันว่าดีว่าถูกต้อง แต่ว่าคำว่าเจริญหรือวัฒนาในภาษาเดิมนั้นมันเพียงแต่ว่ามันมากขึ้นมากขึ้นตามอำนาจของกิเลส ถ้าเจริญจนเป็นบ้าก็เรียกว่าเจริญเหมือนกัน มันเจริญให้ถูกต้อง อย่าเจริญจนเป็นบ้า คิดดูทุกคนมันอยากจะเจริญ อยากจะเจริญ อยากจะมีโทรทัศน์อยากจะมีตู้เย็นอยากจะหุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้ากันอยู่ทุกคนใช่ไหม เนี่ยมันจะเจริญจนเป็นบ้าก็ได้ นี่ต้องควบคุมความเจริญเจริญกันไว้บ้าง ให้มันถูกต้องไม่เพียงแต่ว่าสักว่ามาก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 แล้วมันจะเป็นความเจริญ คำว่าโจทย์โจทย์ ในภาษา คนมันก็มีแต่โจทย์ผู้อื่นเท่านั้นน่ะคำว่าโจทย์มีแต่โจทย์ฟ้องผู้อื่นโจทย์ผู้อื่นให้เขาชีวิตฉิบหาย แต่ภาษาธรรมนั่นมันหมายถึงโจทย์ตัวเองดีกว่า ตัวเองทำผิดพลาดอะไรมันรู้อยู่แก่ใจโจทย์ตัวเองให้แก้ไขตัวเองโจทย์ตัวเองฟ้องตัวเองวินิจฉัยตัวเองพิพากษาตัวเองลงโทษตัวเองแก้ไขตัวเองนี่คือโจทย์ในภาษาธรรม โจทย์ในภาษาคนก็โจทย์ผู้อื่นโจทย์ในภาษาธรรมโจทย์ตัวเองดีกว่า คำว่าโจรทีนี้คำว่าโจร โจรในภาษาคนก็คือคนเลวร้ายพวกหนึ่งมันไปปล้นทรัพย์สมบัติของคนอีกคนหนึ่งเรียกมันว่าโจร กลัวกันนัก โจรมาจาก ภายนอกมันปล้นทรัพย์สมบัติเรียกว่าโจร แต่มันมีโจรในภาษาธรรม ที่น่ากลัวกว่านั้นคือกิเลสกิเลส เข้าไปปล้นในจิตใจนู่น ไม่ใช่ปล้นทรัพย์สมบัติภายนอก ในบ้านในเรือนเข้าไปปล้นในจิตใจวินาศฉิบหายหมดโจรอย่างนี้คือโจรในภาษาธรรม แต่มีใครกลัวกันกี่คน และสมัครจะเลี้ยงมันซะด้วยเลี้ยงโจรซะด้วยคือเลี้ยงกิเลส มันรู้จักคำว่าโจรให้ดีๆไอ้โจรที่เข้าไปปล้นในภายในคือกิเลสนั่นแหละเป็นโจรที่แท้จริง อ้าวที่นี่มาถึงตัวฉอคำว่าฉันทะฉันทะ แปลว่าพอใจหรือยินดีพอใจหรือยินดีในอะไรก็เรียกว่าฉันทะไปหมด พอใจในกิเลสพอใจในความชั่วก็เรียกว่าฉันทะไปหมด ในภาษาคนเป็นอย่างนี้ ถ้าในภาษาธรรมจะพอใจแต่ในสิ่งที่ควรพอใจคือถูกต้องคือดับทุกข์ได้ ฉันทะในความถูกต้องเท่านั้น จึงจะเรียกว่าฉันทะฉันทะในภาษาธรรม ส่วนฉันทะคือพอใจในภาษาไทยอะไรถูกใจก็หมดเลยเอาหมดเลยเป็นฉันทะ นั่นเป็นฉันทะในความผิดในความชั่วโดยไม่ทันรู้ตัว ฉันทะในภาษาคน ทีนี้คำว่าเฉลิมเฉลิม คือเฉลิมคือทำให้มันยิ่งขึ้นไป เฉลิมเกียรติเฉลิมวัตถุเฉลิมอย่างที่เราเรียกกันว่าเฉลิมเฉลิมนั่นน่ะมันภาษาคน เฉลิมในภาษาธรรมคือทำให้มีธรรมะให้ยิ่งขึ้นไป ให้มีธรรมะบริสุทธิ์ผุดผ่องถูกต้องสะอาดยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงจะเรียกว่า เฉลิมเฉลิมโดยแท้จริง ทีนี้ก็มาถึงตัวชอ คำว่าชนะชนะนี่ระวังให้ดี มีอยู่สามความหมายแหละ ชนะในภาษาคนนั่น คือความชนะที่กลับแพ้ได้ แม้ชนะชั่วคราวกลับแพ้ได้เขาก็เรียกว่าชนะ มันก็เลยกลับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนี่ก็ชนะ ในภาษาคน กลับแพ้ได้ ถ้าชนะที่แท้จริงในภาษาธรรมคำว่าชนะกลับแพ้ไม่ได้ เช่นชนะกิเลสชนะเด็ดขาดไปเลยกลับแพ้ไม่ได้ ถ้ายังกลับแพ้อยู่ได้อีกไม่เรียกว่าชนะ นั่นคำว่าชนะชนะในภาษาธรรมนั้นต้องกลับแพ้อีกไม่ได้ มันต่างกันอย่างนี้ ชนะในภาษาคนกลับแพ้ได้ชนะในภาษาธรรมกลับแพ้ไม่ได้ อ้าวที่นี่มาถึงคำว่าชราชราความแก่งอมแก่คร่ำคร่า ภาษาคน นั่นก็แก่คร่ำคร่าทรุดโทรมอย่างที่เห็นกันอยู่ รูปร่างน่าเกลียด ฟันหักผมงอกอะไรนี้เป็นชราชรา ในภาษาคน แต่ถ้าว่าชราชราในภาษาธรรมนั่นนะ มีมาแล้ว ในความหนุ่ม คือพอเกิดมาก็เริ่มชราเริ่มชราเริ่มชราจนเป็นหนุ่มนั่นคือชรา ที่ซ่อนอยู่ในความหนุ่มนั่นนะคือชราที่แท้จริง ไม่ใช่ชราเพียงอาการภายนอก ความแก่คร่ำคร่ามีอยู่แล้วในความหนุ่ม ชรา คือความคร่ำคร่า ทางจิตใจ ซ้ำซ้ำซากซาก ในการ สัมผัสอารมณ์ซ้ำซ้ำซากซากจนคร่ำคร่าอยู่ในจิตใจ ดังนั้นชราจึงมีอยู่แล้วในความหนุ่ม ข้อนี้มีคำสัตย์ว่าความเกิด ซ่อนอยู่ในความตายความตายซ่อนอยู่ในความเกิดในความเกิดมันมีความตายความตายซ่อนอยู่แล้วในความเกิด ความแก่ซ่อนอยู่แล้วในความหนุ่ม ความมีโรค ซ่อนอยู่แล้วในความไม่มีโรคคิดว่าไม่มีโรคนะมันมีโรค อย่างนั้นก็มีโรคอวิชชาโรคความโง่โรคกิเลส ซ่อนอยู่แล้วในความดีใจลิงโลดว่ากูไม่มีโรคอะไร แต่ที่แท้มันก็มีโรคของอวิชชาโรคของกิเลสซ่อนอยู่แล้วในความไม่มีโรค นี่ระวังให้ดีว่าไอ้ความชรา ที่มันซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ชราที่น่ากลัว ที่ขบกัดอย่างยิ่งเลย ชราที่ซ่อนอยู่ในความหนุ่ม